สวัสดีครับ ผมนายจิรเมธ พนนชัย นักเรียนโรงเรียนนครศรีธรรมราชปัญญานุกูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วันนี้จะมาพูดถึงการเลี้ยงปลาดุกในท่อปูนซีเมนต์ ไว้รับประทานในครอบครัว และเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนกันนะครับ ซึ่งปลาดุกนั้นเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย และโตไวไม่กี่เดือนก็สามารถทานได้ สำหรับสถานที่ ก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะ และสามารถเลี้ยงในบ่อปูนซีเมนต์ได้ง่ายด้วย ซึ่งมีขั้นตอนการเลี้ยงดังนี้นะครับผม ขั้นตอนที่ 1การเตรียมอุปกรณ์นะครับ 1. บ่อปูนซีเมนต์ขนาด8 คูณ 2 เมตรแล้วแต่ขนาดพื้นที่ 2. สวิงนะครับ 3. ตาข่ายที่เราใช้ไว้แล้วนะครับ 4. น้ำหมักสูตรเลี้ยงปลา 5. อาหารสำหรับเลี้ยงปลาดุก 6. พืชผักที่ปลากินก็คือผักบุ้ง หรือผักตบชวา และ 7. ปลาดุกรัสเซียนะครับ ขั้นตอนที่ 2 การเตรียมบ่อปูนซีเมนต์ 1. จะต้องทำการฆ่ากรดฆ่าด่างในบ่อปูน โดยให้นำหัวกล้วยหรือโคนกล้วยมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนำมูลวัวมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำใส่ ไปในบ่อ ใส่น้ำให้เต็ม แล้วหมักไว้ 5 วัน จากนั้นให้เปิดน้ำทิ้งแล้ว เอาโคนกล้วยออกทิ้งด้วย และ 2. นำน้ำสะอาด ใส่ไปในบ่อแล้ว แช่ทิ้งไว้ 1 วัน จากนั้นก็ให้เปิดน้ำทิ้ง และ 3. นำผักบุ้งมาถูให้ทั่วบ่อ ทิ้งไว้ตากบ่อให้แห้งนะครับ ขั้นตอนที่ 3 การเลี้ยงนะครับ 1. นำบ่อปูนที่มีรอยคราบผักบุ้งหรือบ่อปูนที่ไม่มีกรดไม่มีด่างใส่น้ำให้มีความสูง10 เซนติเมตร แล้วเติมน้ำหมัก1 ช้อนโต๊ะนะครับ 2. นำปลาดุกมาแช่น้ำในบ่อปูนทั้งถุง แล้วค่อยๆเปิดปากถุงให้ว่ายให้ปลาว่ายออกมาเอง 3 วันแรกที่นำปลามาปล่อย โดยไม่ต้องให้อาหาร และ 4. นำพืชผักที่ปลากิน เช่นผักบุ้งผักตบชวาและอื่นๆมาใส่ในบ่อนะครับ ตอนที่ 4 การจำหน่ายนะครับ ก่อนที่จะนำมารับประทานหรือจำหน่ายภายใน 2 วัน ให้นำดินลูกรังสีแดงหรือซังข้าวมาแช่ไว้ในบ่อ จะทำให้ปลาดุกมีสีเหลืองสวยขายได้ราคาดีและน่ารับประทาน 2. ปลาดุก 3 เดือนครึ่งจำนวน 70 ตัว จะมีน้ำหนัก ตั้งแต่ 14-15 กิโลกรัม หรือประมาณ 4-5 ตัวกิโลกรัม จำหน่ายได้กิโลกรัมละ 60-70 บาท ขึ้นอยู่กับราคาตลาดณช่วงนั้นนะครับ และ 3 ต้นทุน อาหารกิโลกรัมละ 19-20 บาทนะครับ จะมีเทคนิคก่อนให้อาหารจะต้องนำอาหารมาแช่น้ำก่อนเสมอประมาณ 10-15 นาที เหตุผลเพื่อปลาจะได้กินอาหารครบทุกตัว 2. ปลาที่ตัวแข็งแรง จะทำให้ท้องไม่อืด 3. ปลาดุกจะได้ไม่ป่วย 4. การเจริญเติบโต ใกล้เคียงกัน 5. อาหารจะไม่เหลือในบ่อและน้ำจะไม่เน่าเสีย 6. ถ่ายน้ำทุก 7 วันหรือ 10 วันต่อครั้ง ทุกครั้งที่ถ่ายน้ำจะต้องใส่น้ำหมักประมาณ1 ช้อนโต๊ะอยู่เสมอ สำหรับวันนี้กระผมนายจิรเมธพแดชัย ขอจบการแนะนำบ่อเลี้ยงปลาดุกมีเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ